สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นกได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้ เป็นด้ามงาฝักงานะคะ ทุกท่าน ความยาวอยู่ที่7 นิ้วครึ่งนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ งาฉ่ำๆนะคะ ทุกท่าน แหมนี้ก็จะรัดด้วยเงินนะคะ
เช้าก็
นี่นะคะ
ตามเราด้ามมันก็ประมาณ 90,000
งาสวยๆนะคะ ทุกท่าน กันนี้ก็จะรัดด้วยนาคและก็เงินนะคะ
ครับด้ามงาฝักงาก็จะถึง
นี่นะคะ
ถ้า15,000 ก็
เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ
แต่
ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายน่องสิงนะคะ
ถ้า15,000ก็ด้ามงาไอ้ด้ามไม้ฝักไม้
นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิม ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ เป็นลายน่องสิงนะคะ
ครับผม
มวลสารของมีดแน่นหนานะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ มีดอยู่ในสภาพดีนะคะ นี่นะคะ เป็นลายน่องสิง
บอก15,000ก็มีดำ
กันก็จะเป็นนาคและเงินนะคะ
ก็เอา
สวยงามนะคะ ทุกท่านมีดของหลวงพ่อเดิม นี่นะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เป็นด้ามงาฝักงาเหมือนกันนะคะ ความยาวอยู่ที่7 นิ้วครึ่งกว่าๆนะคะ เกือบ8 นิ้วนะคะ เล่มนี้ ด้ามรวมฝักนะคะ สวยนะคะทุกท่าน กันนี้ก็จะรัดด้วยนาคและเงินนะคะ ฝักนี้ก็แหมนี้ก็รัดฝักนี้ก็จะเป็นเงินนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มีดของหลวงพ่อเดิม เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านเล่มนี้ ความยาวของมีด เฉพาะใบอยู่ที่4 นิ้วนะคะ เล่มนี้ เป็นเสมาโพเต็มใบนะคะ ท่านใดอยากบูชามีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ เอาไปบูชาหรือไปเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะคะ ก็สนใจก็โทร มาทักมาได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ทุกท่าน พุทธคุณของหลวงพ่อเดิมเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ มีมีดหลวงพ่อเดิมติดตัวติดบ้านไว้นะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ดวงตกดวงเราก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะพุทธคุณหลวงพ่อเดิม เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอนนะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิป ต่อๆไปให้ด้วยนะคะ และจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ นะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ